พรุ่งนี้เขาจะกลับละรู้สึกไงบ้าง
เหนื่อย
คิดถึงครับไหม
ไม่คิดถึงครับ
เพราะว่าตอนนี้คือเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรู้เรื่องเลยละ
นะโมตัสสะภะคะวะโต นี่ไปให้วะนี่คือเนี่ย
ตอนนี้ก็มาถึงพิษณุโลกแล้วนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสู่ หนึ่งพัน Subscriber Let's go สวัสดีครับผมท็อปเองนะครับผมอ่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราจะกลับบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อของให้ปู่แล้วก็ย่าเอาไว้ทานตอนที่แบบเอ่อว่างๆนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปซื้อของกัน พรุ่งนี้พี่จะกลับแล้ว
อืม
เออพรุ่งนี้เขาจะกลับแล้วรู้สึกไงบ้าง
เหนื่อยเหนื่อย
เล่นคนเดียวได้เนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยว เรามาซื้อของกัน เอลเซ่นะครับผมนี่เลย นมกล่องนะครับผมสามแพ็ค โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็มีทั้งหมดเท่านี้ครับมีปลากระป๋องนะครับเอลเซ่แล้วก็นมสามกล่องนะครับผมทั้งหมดเป็นสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับผม โอ้โหเก่งมากเลย ยกหนักได้เลยนะ ขนมอะอุลตร้าแมนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
มันคืออะไรอะ
ไม่รู้ไม่มีเกียรติครับ
ไม่มีบอกเนาะพรุ่งนี้เขาจะกลับเป็นนาตาคิดถึงครับไหม
ไม่คิดถึงครับไม่คิดถึงครับ
เออได้ของเล่นแล้วก็ไม่คิดถึงละ คว้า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  อะไรปะ อืมน่าจะอร่อยน่าดูนะเนี่ย โอ้โห มื้อเช้าวันนี้นะครับผมคุณตาก็กินไก่ทอดนะครับ
โอ้ไปเจ๊ไป
เช้านี้เราก็จะป้อนข้าวตาเช้าหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ที่บ้านมีงานนะครับผม เอ่อตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่เขาก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านแล้วนะครับนี่เลย ตอนนี้ก็ได้เอาพระนะครับแล้วก็ตั้งธูปตั้งเทียนนะครับผมมาไว้ประจำที่นะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนของคุณตายนะครับผม วันนี้ตอนเช้าเราจะมีทานวิบากนะครับผมหรือว่าตานธรรมนั่นเองอารมณ์ประมาณว่าแบบทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับทำบุญให้กับวิบากกรรมที่ตัวเองเคยก่อมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้คือเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรู้เรื่องเลยละผมกับตาเนี่ยจะมี keyword กันเวลาตาปวดฉี่เนี่ยคือให้ตาตบตบเตียงแล้วผมก็จะเอากระโถนเนี่ยไปเอ่อให้ตาฉี่แต่ว่าครั้งเนี้ยคือพอเขาปวดฉี่เขาไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรเลยคือเขาก็ฉี่มาเลยสมองเขาก็ผมก็ไม่รู้แหละว่าก้อนเนื้อข้างในมันมันงอกขึ้น โตมากแค่ไหนถึงทำให้เขาแบบไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนี้นะแต่ตอนนี้ก็คือยังกินข้าวยังอะไรได้ปกติแหละ ตอนนี้พระก็มาถึงบ้านนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็จะประเคนภัตตาหารให้พระนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะจุดธูปแล้วก็จุดเทียนนะครับ
เอาทุกคนกราบลงเลยเอาละควรมันแจ้งอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
บอกขาดได้เกิดมาจากนี้จึงได้อยู่สุขสวัสดีก็เพื่ออันแลก็หูจักกินจากต่างกันเกิดมาจากนี้
เดี๋ยวผมจะมัดแขนกันนะครับผม อ่า ตอนนี้มัดแขนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็กราบพระก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพาน้องมามัดด้วยนะครับผม มัดไหมมัดแขนไหม มัดแขนเลยนะไป อ่ามัดทั้งสองคนเนี่ยนะตอนนี้ก็พิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ ส่งพระกลับวัดแต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้พาเด็กน้อยสองคนนี้ไปมัดแขนก่อนไป อ่ะลูกอ่ะกลับกลับกลับพระก่อนกลับพระ กลับกลับพระก่อนกลับพระ เออนั่นแหละ
นี่ไปให้วะนี่คือเนี่ย ตัวหายะอายุวันโนสุขังพระลัง
อ่ากลับกลับกลับสามครั้งก่อนลูกกลับสามครั้งก่อนกลับกลับลงสามครั้งลูกเออสามอันหนึ่งแล้วก็อีกอีกสองรอบอีกสองรอบอีกสองรอบ อีกสองรอบสองเอออีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว เออเก่งมากเย่ เอาแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาส่งพระกลับวัดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะยังจะเดินทางต่อนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่พิษณุโลกเลยครับผม let's go เอาแล้วครับผมทุกคนตอนนี้ก็มาถึงพิษณุโลกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หอนะก่อนที่จะมาถึงพิษณุโลกเนี่ยก็เดินทางกลับเชียงใหม่ก่อนไปพักที่เชียงใหม่ประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็มาพิษณุโลกนี้ครับผมเรียกได้ว่าคลิปที่ผ่านมารวมถึงคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ไปทำกิจกรรม กับปู่ย่าที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมซึ่งเป็นที่ที่ผมเกิด ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้กลับมาเรียนต่อในเทอมสองแล้วนะครับผมการกลับเชียงรายครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ แปลกใหม่สำหรับผมอันหนึ่งโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับเราจะไปทำอะไรกันในมหาวิทยาลัย หรือว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกับตับตะไคร้ด้วยนะ